สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์หลังจากที่เมื่อคืนอีกัวนูเล่นบอลแทรก จนคนพากย์ต้องบอกว่าการเล่นคล้ายกับสไตล์ของไทยนะครับทำให้ตอนนี้ดูเหมือนการเล่นบอลสูตรนี้ของไทย จะดูมีคนจับจ้องแล้วนะครับ ล่าสุดหมอเนตรก็ได้ออกมาเปิดเผยแบบฮาๆนะครับว่าอีกัวนูเล่นแทรกขนาดนี้คนพากย์บอก Thailand Play ดังนั้นไทยต้องล้ำกว่านี้แล้วล่ะ นักกีฬาบอกว่าจะเข้าไปอุ้มเพื่อนขึ้นตีได้ไหม อีกคนก็บอกว่าทำท่าแบบจาพนมนะครับ วิ่งกระโดดขึ้นหลังเพื่อน แล้วกระโดดตบ ห้าห้าห้า นี่ก็เป็นทีมงานของไทยนะครับ ที่ได้เปิดเผยแบบน่ารักน่ารักก็ว่ากันไปนะครับ ซึ่งสูตรนี้สาวไทยถ้าเราเล่นกันแบบสมบูรณ์นะครับ หลอกกันได้ดี ก็จะยังเกินต้านอยู่เช่นเดียวกันครับ ไม่ว่าจะเป็นเพียวบิมก็ทุบแบบหนักๆมากนะครับ บอลสูตรนี้